ขึ้นเหนือมาถึงลำปูนวันนี้ขอจวนสักการะพระสองแห่งเป็นมงคล พระองค์แรกก็คือพระนางจามเทวีวีรสตรีประถมกษัตริย์แห่งนครหริภุญชัย ทรงปกครองบ้านเมืองมาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ สิบสอง ทำให้บ้านเมืองเรืองรุ่งและพุทธศาสนาเฟื่องฟู โอมเพียงช่วยคุ้มครองลูกจ้างตัวเจ้า พระอีกแห่งที่จะแวะสักการะเป็นวัดพระธาตุหริภุญชัยค่ะ สร้างมาตั้งแต่พระเจ้าอาทิตยราชเมื่อราวพุทธศักราช หนึ่งพันหกร้อยหนึ่ง ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซุ้มประตูปูนปั้นและสิงห์คู่ดูน่าเกรงขาม วิหารหลวงหรือก็งามสง่า พระแก้วขาวก็งามขลัง อีกทั้งองค์พระธาตุหริภุญชัยยังเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของคนปีระกาที่ต้องมาสักการะให้ได้ในชีวิตหนึ่งไหว้พระลำปูนเพิ่มพูนสิริมงคลแต๊ๆเจ้า